ใส ใสขึ้นจริงๆด้วย ท่านผู้นำ ท่านรีบดูเร็วเข้า นี่เท่าภูเขาไฟ น้ำทะเลใสขึ้นจริงๆด้วย หรือว่าน้ำนี่จะบริสุทธิ์แล้วอย่างนั้นเหรอ นี่จะเป็นไปได้ยังไงกันนะ ฉันบอกแล้วไง ถ่านไม้มีความสามารถในการดูดมลพิษในน้ำ พวกนายยังจะไม่เชื่ออีกเหรอ ตอนนี้ก็ดื่มน้ำทะเลเข้าไปก็จะไม่มีปัญหาแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจะดื่มให้นายดูก็แล้วกันนะ จิโม่ ข้าเอง เชียนฮวง นายไม่กลัวว่าฉันจะหลอกนายเหรอ ว่าที่จริงน้ำนี้ไม่สะอาดหรือยังไง ข้าไม่กลัวหรอกนะ ข้าเชื่อเจ้า เจ้าบอกว่าดื่มน้ำก็ต้องดื่มได้แน่นอน ตักขึ้น เชียนฮวง ขอบคุณนายนะ ที่เชื่อใจฉัน อยู่ข้างๆฉันมาโดยตลอด ข้าดื่มหมดแล้ว น้ำนี่สะอาดจริงๆ สิงโตขาวดื่มจริงๆนะเหรอ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หรือว่าถ่านไม้นี่จะทำให้น้ำทะเลที่ปนเปื้อนเท่าภูเขาไฟบริสุทธิ์ขึ้นมาได้จริงๆ ถ่านไม้ดำขนาดนี้ทำไมจะทำให้น้ำทะเลบริสุทธิ์ขึ้นมาได้กันล่ะ ข้าว่าเจ้าสิงโตขาวแกล้งว่าไม่เป็นอะไรมากกว่า หลอกพวกเราแน่ๆ น้ำทะเลเท่าภูเขาไฟใสสะอาดขึ้นแล้ว สิงโตขาวก็กล้าดื่ม ข้าว่าไม่เหมือนคนหลอกลวงหรอกนะ แต่เอ๊ะ อืม อา ท่านผู้นำ ท่านก็ดื่มไปแล้วด้วยเหรอ ท่านผู้นำรู้สึกเป็นเช่นไรบ้าง น้ำทะเลนี่ดื่มได้แล้วจริงๆนะเหรอ ดื่มได้ ดื่มได้จริงๆ น้ำทะเลนี่สะอาดแล้วยังมีรสชาติหวานด้วย อ๋อ ว่าไงนะ น้ำทะเลนี่ดื่มได้จริงๆนะเหรอ ถ้าอย่างนั้น ต่อไปพวกเราก็สามารถใช้ถ่านไม้นี่ทำให้น้ำทะเลใสสะอาดแล้วสินะ พวกเราไม่ต้องกลัวน้ำทะเลปนเปื้อนเท่าถ่านภูเขาไฟอีกแล้ว <laughs> ฉันบอกแล้วยังไงล่ะว่าถ่านไม้นี่ทำให้น้ำทะเลใสสะอาดขึ้น ตัวเมีย เจ้านี่เก่งจริงๆ เจ้าเป็นผู้ที่มีพระคุณของเผ่านางเงือกของเราเลยนะ ถ่านไม้นี่เผ่าของพวกเราต้องการการผลิตเป็นจำนวนมาก พวกเจ้าสามารถช่วยพวกเราได้หรือไม่ อืม ใช่แล้วใช่แล้ว ตัวเมียรีบช่วยพวกเราทำไอ้ที่เรียกว่าถ่านไม้เถอะนะ ไม่คิดเลยว่าถ่านไม้ดำๆเช่นนี้จะมีประโยชน์ขนาดนี้นะ่ะ เผ่านางเงือกของพวกเรามีความหวังแล้ว ฉัน ตอนนี้รู้ว่าต้องอ้อนวอนจี้โม่ของข้าแล้วอย่างนั้นเหรอ เมื่อกี้ใครไม่เชื่อแล้วยังบอกว่าจี้โม่ปั่นหัวพวกเจ้าเล่นอีกฮะ เออ เมื่อ เมื่อกี้พวกเราผิดไปแล้ว พวกเราก็ไม่คิดว่าถ่านไม้จะสามารถทำให้น้ำทะเลใสขึ้น พวกเราตัดสินตามอำเภอใจ ตัวเมียผู้งดงาม ขอโทษด้วยนะ ข้าเองก็ไม่ได้เชื่อเจ้า พวกเราทำไม่ถูก ได้โปรดยกโทษให้พวกเราด้วยเถอะนะ เออ ที่จริงก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกนะ ที่จริงแล้ว ฉันทำของพวกนี้ก็อยากที่จะช่วยเผ่านางเงือกของพวกนายเท่านั้นเอง ฉันกับเชียนฮวงจะช่วยพวกนายทำถ่านไม้ก็แล้วกันนะ <laughs> เออ ตัวเมียเจ้าช่างเป็นคนดียิ่งนัก สวยแล้วก็ยังจิตใจดีด้วยนะ เอาละเอาละ <laughs> ระวังตัว พวกเจ้าจะชมก็ไม่มีประโยชน์อะไร จิโม่เป็นคู่รักของข้าไปแล้ว ตอนนี้ตัวเมียผู้งดงามเป็นของเจ้าก็ไม่ได้แสดงว่าเป็นของเจ้าตลอดไปนี่นะ ถึงยังไงข้าก็จะไม่ยอมแพ้หรอกนะ ตัวเมียผู้งดงามดีขนาดนี้ข้าจะต้องเอาชนะเจ้าให้ได้ จะต้องได้หัวใจของนางมาให้ได้ เจ้าจะชนะได้ยังไง ท่าทางที่เจ้าไม่เชื่อนางเมื่อกี้นี้ล่ะ ฮึ นี่เจ้า เอาละเอาละ พวกนายต้องการถ่านไม้นั่นไม่ใช่เหรอ ฉันจะทำเพิ่มให้พวกนายต่ออีก แต่ว่า แต่ว่าอะไรเหรอ ตัวเมียผู้งดงาม เจ้ามีสิ่งไหนยากที่จะทำ ก็พูดออกมาได้เลย ข้าจะคิดหาวิธีการจัดการเอง ฉันรู้ว่าถ่านไม้ทำให้น้ำใสสะอาด แต่ว่าการปนเปื้อนของเถ้าภูเขาไฟมีปริมาณมาก แค่ถ่านไม้นิดเดียว กลัวว่าจะไม่มีทางทำให้น้ำใสสะอาดได้ทั้งหมดนะสิ ใช่แล้ว น้ำทะเลมีมลพิษปนเปื้อนเยอะมากๆ ถ่านไม้แค่นี้เกรงว่าจะไม่พอหรอกนะ งั้นพวกเราช่วยกันทำถ่านไม้ด้วยกันดีหรือไม่ เจ้าโง่หรือไง พวกเราขึ้นไปบนฝั่งไม่ได้ จะช่วยตัวเมียได้ยังไงกันล่ะ จะอาศัยฉันกับเชียนฮวง ยังไงก็ไม่มีทางทำถ่านไม้ได้ปริมาณมาก ยิ่งไปกว่านั้นยังต้องวิธีเผาถ่านถึงจะทำได้ จะทำยังไงดีนะ ถ้ามีเผาที่มีกำลังมากแล้วก็สามารถพ่นไฟได้ก็คงจะดี เผ่าพันธุ์นางเงือกอย่างพวกเจ้า เผ่าพันธุ์นางเงือกอย่างพวกเจ้า ยังคิดที่จะทำให้น้ำทะเลใสสะอาดอีกอย่างนั้นน่ะเหรอ <laughs> เอ๊ะ